ว่าแม่ลูกพี่น้อง พระเจ้าต่อราคากันอยู่ พระเจ้าห้องเวลาเลยเหรอ
สี่สิบสาม
สี่หมื่นสามพี่น้องเป็นยังไง
มันเกินได้ไอ้
แม่ลูก
มันเช้าแปดกับสี่พันห้าผู้ใดเจ้าเฉียวน่ะมันเกินเด้ ไปเอา โอ้ยตีเจ้าก็แบ่งข่อยจักตานี่จักมือเนี่ยข่อยบ่ขอเจ้ามือใดเราไปมือเดียวพอได้ค่าน้ำมันเมื่อไป อย่าให้มันเฝ้าเลยนะ
ตายตายผู้หาตัวไปเอ็ดใบตัวเดียว
แม่ลูก
ใบตัวเดียว แปลว่าเลย
ออกเล่เล่พี่น้องเป็นหัวเล่ เล่เลือดต่ำๆบ่แม่นเลือดเลือดสูง
เอา
ยังบ่แล้ว
ก็ไหนสุดท้ายบ่ต่ออีกคนเมื่อบ่ได้กะยาขอขอคนละคำบ่ได้กะยาเออน้ำใจกันได้ คอยสิเช้าต่อเจ้าบ่พาปืนอย่างบอกว่าอย่าไปเล่นตาละร้อย
สามร้อย
คนป่านนี้แล้ว
เล่นตาละร้อย โอ้ยอย่าเล่นตาละร้อยนะเล่น
ไปไปไป
เล่นตาละพันโลดเล่นตาละร้อย
ได้พ้นน่ะ
เอาพันหนึ่งอะครับได้ขายก็โซนเรียกละ
ยอด
ไปพันหนึ่งจบ
บ่บ่ไอ้ขอขอเจ้าตานี่ขอได้ไอ้สายบ่ได้เอาน้ำกัน
จวดจวดจะเสียเงินไหมล่ะโอ้ยประมาณนี้
ถอยถอยหลังเฮียกัน
โอ้โหจากพันยังแต่แต่อ่ะ
แล้วเดี๋ยวหยัดให้นี่ พันห้าก็ได้ไป
โอ้ยเจ๋อเจ้าก็ได้มันเต็มไปให้เลี้ยงช้าผู้ไปเดินหน้าเด้จะได้ยังบ่เห็นตาเด้
อะไรพันหนึ่ง
คุณต่อกันแม่ลูกพี่น้อง
เขาคอยซื้อสองพันหนึ่งซื้อสองพันหรือว่าขายพื้น
เอาซื้อให้
สองพัน
พันห้า
บ่
เขาจะขึ้นเก่าบ่ได้บ่ย่อย่อแย่คันที่ขายอะไรตายก็ยา
เรียบร้อย
ดูตัวละร้อย
เออ
แปดก็ซื้อเขาบ่ให้ซื้อ
ไปไป ได้กันพี่น้อง ได้กันแล้ว เข้าไปหลายๆเข้าไปหลายๆได้หอยนะดิ นี่พี่น้องเขาซื้อต่อกันได้บัด
เซ็ตเข้ามาเลย ซาซะเนาะ
เออ
กันบาก
คนที่ต่อกันพี่น้อง คนกำลังต่อกันอยู่
อ่า
มือสองต่อกัน มันแต่พอขาเบิดพี่น้องเขาเจ้าต่อกัน งัวมันราคามันงัวมันเป็นแต่ซื้อพี่น้องเขาเลยต่อกันหลาย
อย่าเข้าไปวนไหลอย่าเข้าไปวนไหลแล้วมันต่ออยู่
แม่ลูกมันสด งัวมันสดพี่น้อง
เข้าไป วนไหลมันต่ออยู่เว้ย
พันเฉพาะไปเอา
เป๊ะ
เป๊ะ
ว่าเสียก่อน เอารถพอเอารถเอารถ ป้าบ่ได้เลยป้าก็สวยกับเลย
เยอะฟ้าเลย
อย่าป้าได้เสียอย่าป้าดิ ป้าบ่ได้ดิ
สามร้อยสามสี่สิบสอง
สามสี่สิบสอง
เออเอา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 บ่เป็นหยังเงินนำร้อยนี่ บ่เป็นหยังนะ เจ้าของไปต่อ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วกันละพี่น้อง
ขอจำร้อย
อืม
มาขอรถพัน
เขาเจ้าซื้อมาอยู่เลยพี่น้องต่อกันมาอยู่แล้ว มือสองมือสามได้พี่น้องซื้อในตลาด ราคามันขยับขึ้นเรื่อยๆมันต่อมือหลายมือพี่น้อง
งัวแม่
งัวมันยังสดอยู่
สดงอคง สี่สิบสามขายเพิ่น
สี่สิบสาม
เพิ่นให้กำไรพัน
เพิ่นก็จะไปต่ออีก
เพิ่นต่อต่อร้อย พอซื้อยังพอซื้อ ห้าพันกับสามแปดนี่เนาะ
สี่สิบสามสี่สิบสามพี่น้อง ราคาเพิ่นซื้อขายกัน นี่แต่เพิ่นจะไปขายเอากำไรแล้วพี่น้องเพิ่มกำไรไปอีก เขาเจ้าสิแยกลูกมัน ซื้อ เขาเจ้าสิแยกลูกกันพี่น้อง
ลูกมันสิบห้า
อ่า
สิบสี่สามร้อย
สามร้อย แยกลูกกันมีลูกมัน มันงามพี่น้อง
รถสองร้อย รถสองร้อยโอ้ย ไม่ใช่คือสมสองคนแต่ละ
เออ
มันใหญ่ซื้อได้จนเขาบอกรถสองร้อยแล้วมันร้อย
เอาเอา
สิบรถสิบห้าร้อย
เออ
ลูกมันซื้อเนาะพอ
ลูกมันเขาเจ้า
พยายามบ่ได้ขายลูกมันสิบสี่สิได้ก็ขอสิต่อราคานี่แม่นแม่นบ่พออีหลีขนาดตีลูกมันเอาสิบสี่ข่อยล่ำแต่เหิง เออแม่นข่อยบ่ย่านอยู่แล้วข่อยย่านแต่ลูกมันบ่ฮอดบ่ยานี่
มันมันฮอดบาด
มันเป็นกายไปแล้ว
ย่านลูกมันบ่ผ่าน
เออลูกมันผ่านบ้านนี่ ย่างย่างแม่พี่น้องบ้าน เสียเย็นกำลังสาวแม่มัน
ลูกลูกมันบ่แม่นได้ลูกสิ
แม่ลูกพี่น้องคนโตร่องก่อนอยู่ เพิ่นห้องร้านเลยแม่ลูก
สี่สิบ
อืม
แต่ก็ซื้อตามเรา สามสิบหก
ตัวนี้ตัวนี้ก็เราห้องขาย ตัวนี้ให้เช่าเอ็ด
ใกล้กันด้วยเลย
ไปศึกษาเขาไปฟังดูเขาเจ้าคุยกันไรไปเลย เอาไป
แล้วแล้วแล้วเนี่ย
<laughs>
กาคู่
สาเพิ่นห้องหลายเลยสา ราคาเพิ่น แม่ลูกพี่น้อง ลูกยังกินนมอยู่ ลูกเถิก แม่มันสมเลยเนาะ
แม่สมแล้ว
แม่เสื่องเลยว่าซา
อาจารย์เจ็ดพันได้ไหมอาจารย์ เจ็ดพันเท่าไหร่
บ่ถ้าเราบ่ขายนะ
สี่เท่าไหร่สี่สิบสอง
ที่มึงที่
โอ้สี่สี่
บ่ได้บ่ได้รุดดิ
อย่า
ตัวขวด
สี่หลัง
สามสาม
ไปพ่อบ่เป็น คือยิงว่าเนี่ย
ยังบ่แล้วกันเขาเจ้ายังต่อกันอยู่พี่น้อง แม่ลูกแม่ลูก
น้ององกงนี่
น้องเปิดเด้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นห้องไว้ไล่ไล่ซะ
ห้องไว้
ที่ที่เฮ้ย
ที่มัน
บ่อันราคาอันในห้อยไห้ได้ไหม
ห้องไว้
ในห้อยไห้อะไร
เย็นนี่นี่ นี่นี่ห้อยให้รอด
นี่หมอน้อง
รอดสี่
ให้รอดสี
น้องเคย
เศร้าเก้า
สมมติว่าหาพันสามนี่ขายบ่ได้ที ได้แล้วเนาะซื้อได้สั่ง โอ้ได้คุยกันคุยกันคุยกันเดี๋ยวก็ได้ดอกมันสิมีหมองลงตัวอยู่แน่
เฮ้ยพยาบาลเอาความ
เอาเพื่อเจ้าของได้นี่เขาเอาสิได้คุกเนาะ
น้องใครเหรอ น้องตัวสงเพิ่นห้องเจ้าบาทเหรอ
มาเพิ่นครับ
บ่ โอ้ห้องเลยห้อยสง เพิ่นยังเพิ่นยังต่อกันอยู่ เพิ่นห้องไว้หลายไปเลย
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินเขาเจ้าเว้าเนาะ
รักพี่บ่
บ่ได้เอาหลายเอาเล่มกันห้าร้อย ท่านว่าความจริง
ตัวมัน
บ่ได้เล่นสาวเลยมันบ่ได้เชื่อเขาเด้อ
ต้องบอกเมียว่าเรียนคอยเรียนสาวได้เฒ่าว่าซั่น
เทื่อหน้าต้องไปบอกว่า
คอยเรียนสาวมาใหม่ๆว่าซั่น
เออ
กล้าบอกว่านั้นบ่
เขาเจ้ามักตัวเพิ่นว่า
ท่านว่าเขาจะ
อืม
คันว่าอีเล่น ลุกไปล่ะลุกขึ้นโอ้ยมึงนอนได้ยังไงนี่ไปไปไปมาแล้วนอน
เขาไม่ได้ให้เจ้าไหน
บ่ได้ให้บ่เป็นหยัง
เขาไม่ได้ให้เจ้าได้เลยเขาไม่ได้ให้เจ้าได้
ไป ขายการขายของขายออนแอร์แม่ยังซื้อซื้อเขาต่อเขาว่าสั่น